สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M วัน ครับ วันนี้เสนอตอน มาเบิ่งไก่เพิ่นครับ ไก่เสียเพิ่นครับ เล็กโตละ หนึ่งสอง กุ๊ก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  กุ๊ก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  มันลอยเบิ่งของเพิ่นครับ มันลอยแล้วครับ เพิ่นไปอยู่ โอ้โห ครับ มองช่องเข้าไปครับ หลายอยู่ครับ สิเป็นไก่ตีครับผม หนึ่งสองสามลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลูกแปดตัวแม่ตัวหนึ่งผู้สามครับ เสียไปครับ